วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2558 พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญ เจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิด ที่บ้านของกัลยาณมิตรนกแก้วกันเตอร์ ณ เมืองบาเซิล พิธีเริ่มในช่วงสาย โดยครอบครัวกันเตอร์ เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พระอาจารย์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจใส ต่อด้วยพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยครอบครัวกันเตอร์ และกัลยาณมิตรวันเพ็ญเปเปอร์โยธานันท์เป็นประธานนำกล่าว จากนั้นทุกท่านร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์ ช่วงบ่าย พระอาจารย์แสดงธรรมเรื่องการสั่งสมบุญสร้างบารมี และตอบข้อสงสัยต่างๆ จากนั้นทุกท่านร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระอาจารย์กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร พร้อมมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้มีบุญที่มาร่วมงาน
วันศุกร์ที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2558 คณะกัลยาณมิตรประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระพรหมดิลก และคณะผู้แทนแม่กองสนามหลวง เนื่องในโอกาสเดินทางมาเปิดสนามสอบธรรมศึกษาครั้งที่ 4 ณ สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงอาบูดาบี ภายในงานภาคเช้า เป็นพิธีเปิดสนามสอบธรรมศึกษา โดยพระเดชพระคุณพระพรหมดิลกประธานสงฆ์จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และนำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ต่อจากนั้น พณท่านวราวุฒิชูวิรัตน์เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงอาบูดาบี ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กล่าวถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระพรหมดิลก และคณะผู้แทนแม่กองธรรมสนามหลวง กัลยาณมิตรสมบัติพิมพ์สอน ผู้อำนวยการส่วนการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรมบาลี อ่านคำสั่งแม่กองธรรมสนามหลวง เรื่องแต่งตั้งผู้แทนแม่กองธรรมสนามหลวง ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมดูไบอาบูดาบี พระวิเทศธรรมาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไทเป อ่านคำปราศัยแม่กองธรรมสนามหลวง จากนั้นพระมหาสุราช ชาติชัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระพรหมดิลก กล่าวให้โอวาทแก่คณะกัลยาณมิตรและผู้เข้าสอบ โดยมีใจความสำคัญว่า การสอบธรรมสนามหลวงเป็นการทดสอบความรู้ของตัวเอง ว่าสิ่งที่เราต้องการรู้ต้องการศึกษานั้นเป็นอย่างไร ในส่วนหนึ่งต้องขออนุโมทนาญาติโยม ในฐานะที่ท่านทั้งหลายได้รับยกย่องจากองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ตั้งท่านทั้งหลายรวมไว้กับภิกษุและภิกษุณี และอุบาสกอุบาสิกา ในฐานะว่าเป็นพุทธบริษัทขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา คือท่านทั้งหลายมีหน้าที่สองอย่าง คือช่วยบำรุงพระภิกษุในพระพุทธศาสนา และหน้าที่ในการศึกษาให้เข้าใจในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว เราก็จะไม่สามารถดูแลพระพุทธศาสนาได้ ถ้าจะปล่อยให้พระดูแลพระพุทธศาสนาอย่างเดียว หรือศึกษากันอย่างเดียวแล้ว ก็จะกลายเป็นปัญหาที่จะทำให้พระพุทธศาสนาต้องจบลง จากนั้นเป็นการสอบธรรมศึกษาสองภาษา คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ช่วงเย็นเป็นพิธีปิดการสอบธรรมศึกษา โดยพระมหาสุราชชาติชัญโย เป็นผู้ประกาศผลการสอบ หลังจากนั้นเป็นพิธีมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้ร่วมเข้าสอบและสาธุชน ต่อด้วยการรับฟังโอวาทจากพระเดชพระคุณพระพรหมดิลก และพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ โดยประธานสมาคมสตรีไทยกรุงอาบูดาบี คือกัลยาณมิตรสุกัญญาสุทธิพันธ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม วันเสาร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2558 พระเดชพระคุณพระพรหมดิลกและคณะสงฆ์รับกิจนิมนต์เดินทางไปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ณ ทำเนียบเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงอาบูดาบี โดยมีพณท่านวราวุธชูวิรัตน์ เอกอัครราชทูตไทย ภริยา และสาธุชนกรุงอาบูดาบีถวายการต้อนรับ ในช่วงสายเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยพณท่านวราวุธชูวิรัตน์ เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงอาบูดาบี เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ต่อจากนั้นท่านเอกอัครราชทูตนำสาธุชนกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พระเดชพระคุณพระพรหมดิลกประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา คณะสงฆ์ให้พร จากนั้นท่านประธานสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพประวัติศาสตร์เป็นที่ระลึกร่วมกัน วันจันทร์ที่ 16 มีนาคม พระเดชพระคุณพระพรหมดิลกและคณะสงฆ์เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านของกัลยาณมิตรไทย กัลยาณมิตรจิตรลดาทัพประดิษฐ์ ณ เมืองดูไบ โดยมีกัลยาณมิตรไทย กัลยาณมิตรจิตรลดาทัพประดิษฐ์ และสาธุชนถวายการต้อนรับ ภายในงานภาคสาย เริ่มด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีกัลยาณมิตรไทยทัพประดิษฐ์ เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ตามด้วยพิธีอาราธนาศีล และอาราธนาพระปริตร จากนั้นคณะสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ตามด้วยกัลยาณมิตรไทยทัพประดิษฐ์ นำสาธุชนกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภาคบ่าย พระเดชพระคุณพระพรหมดิลกประธานสงฆ์กล่าวให้โอวาทแก่สาธุชน และนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนประพรมน้ำพระพุทธมนต์และบันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน
วัดพระธรรมกายชิคาโก จัดสอนสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นในวันพุธที่ 11 มีนาคม และวันเสาร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2558 โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 10 ท่าน และในวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายชิคาโก จัดกิจกรรมงานบุญ กิจกรรมภาคเช้า เริ่มด้วยพระอาจารย์นำนั่งสมาธิ และแสดงธรรมะ จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตร วันทิตา ผะเอม จากนั้นสาธุชนร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่าย คณะสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรม ต่อด้วยการติวธรรมศึกษา ให้แก่สาธุชนผู้มีความสนใจ และกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบในวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนนี้ หลังจากนั้นทุกท่านร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น และทำความสะอาดสถานที่ด้วยความเบิกบานใจ วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2558 วัดพระธรรมกายฟลอริดา จัดพิธีถวายคิลานเภสัช ภายในงาน ภาคเช้าเริ่มด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิ และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรนรินทร์ กัลยาณมิตรอุ่นจิต รุธีรศิริ และกัลยาณมิตรสมศักดิ์ มั่นเข็มทอง เป็นประธานนำกล่าว เป็นภาษาบาลี ภาษาไทย และภาษาอังกฤษตามลำดับ จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ภาคบ่าย พระอาจารย์นำปฏิบัติธรรม เมื่อถึงเวลาสว่าง กัลยาณมิตรวิจิตราชูจิตตารมณ์ กัลยาณมิตรอุ่นจิต รุธีรศิริ และกัลยาณมิตรสมศักดิ์มั่นเข็มทอง เป็นประธานนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช เมื่อกล่าวจบ คณะประธานร่วมกันน้อมนำคิลานเภสัชถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ตามด้วยสาธุชนผู้มีบุญร่วมกันถวายยารักษาโรคและปัจจัยไทยธรรมตามลำดับ จากนั้นพระอาจารย์เมตตาแสดงธรรมและให้พร ก่อนนำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็นร่วมกันเป็นลำดับสุดท้าย
วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2558 พิธีภาคเช้า พระอาจารย์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย เจริญสมาธิภาวนา และกล่าวคำอาราธนาศีล ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรแพงอินทรักษา และกัลยาณมิตรเพชรสาครเมฆดารา สาธุชนร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์ ภาคบ่าย เป็นพิธีถวายอาคารบุญรักษา ประธานในพิธีคือกัลยาณมิตรเพชรสาครเมฆดารา กัลยาณมิตรอรรถพล กัลยาณมิตรวัฒนาสุขเสริม เป็นตัวแทนสาธุชนนำกล่าวคำถวาย ตามด้วยพิธีทอดผ้าป่า เพื่อขยายวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรนิรันดร์ กัลยาณมิตรสุภามาศตันทวิวัฒน์ สาธุชนร่วมกันถวายผ้าไตรจีวรและจตุปัจจัยเทยธรรม จากนั้นพระมหาสงวนสุริยวังโส ประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาท เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมี ใจความว่า การที่บุคคลเกิดมาต่างกันด้วยอายุ ทรัพย์สมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์และบริวาร ล้วนมีสาเหตุมาจากบุญและกรรมที่ทำมาในอดีตทั้งสิ้น ชีวิตของเราเราออกแบบเองได้ ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งสิ้น วันเสาร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2558 วัดพระธรรมกายมินเนโซตาจัดกิจกรรมสอนสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น ในโครงการ The Minnesota Middle Way Meditation เป็นครั้งที่ 2 ช่วงแรกของกิจกรรมเป็นการบริหารร่างกายและแนะนำการนั่งสมาธิเบื้องต้น จากนั้นพระสิริชัยธานวโร เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมินเนโซตาได้เมตตานำนั่งสมาธิ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมถามปัญหาเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ จากนั้นในวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา เหล่ากัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตาได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม โดยภาคเช้า เริ่มด้วยพระอาจารย์นำสวดมนต์ทำวัดเช้าและเจริญสมาธิภาวนา จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรอาหงสา และกัลยาณมิตรบีเจมอน ตามด้วยพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ภาคบ่ายพระอาจารย์นำปฏิบัติธรรม และประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรขวัญนภาบูเกรน เป็นประธานกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล สาธุชนร่วมกันถวายผ้าบังสุกุล พร้อมจตุปัจจัยไทยธรรม และรับพรจากพระอาจารย์ จากนั้นพระอาจารย์ได้แสดงธรรม และกล่าวอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในวันนี้ ปิดท้ายด้วยการสวดมนต์ทำวัดเย็นและทำกิจกรรมความดีสากล ด้วยการทำความสะอาดรอบวัดและติดตั้งอุปกรณ์วงจรปิด ด้วยบรรยากาศที่สนุกสนานและเบิกบาน
วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2558 คณะสงฆ์และกัลยาณมิตร วัดภาวนาปาล์มบีช ร่วมการจัดงานบุญ พิธีอุทิศส่วนกุศล ประจำเดือนมีนาคม กิจกรรมภาคเช้า เริ่มด้วยคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจใสๆ ก่อนประกอบพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์โดยมีกัลยาณมิตร ปราณีโควิน และกัลยาณมิตร พัชรา กาสินพิลา เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมน้อมนำปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นทุกท่านร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์ ภาคบ่ายเป็นพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม รวมใจเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ทำ ก่อนประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร โดยกัลยาณมิตร นันยมาศแฮส และกัลยาณมิตร คริสโตเฟอร์แฮส เป็นประธานนำกล่าว พร้อมน้อมนำถวายผ้าบังสุกุลจีวร แด่ประธานสงฆ์ ตามด้วยสาธุชนผู้มีบุญ ร่วมกันถวายผ้าบังสุกุลตามลำดับ จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดอุทิศส่วนกุศล และพิจารณาผ้าบังสุกุล ตามด้วยพิธีกล่าวคำถวายอาคารบุญรักษา เพื่อดูแลพระภิกษุอาพาธ ณ วัดพระธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตร มาลี แดง กัลยาณมิตร สมบูรณ์ นาคหนุน เป็นประธานพิธี และพิธีทอดผ้าป่าสร้างวัด โดยมีกัลยาณมิตร ปราณีโควิน และกัลยาณมิตร วิบูลย์ใจเด็ด เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะประธาน เจ้าภาพ และสาธุชน ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม และรับฟังโอวาทจากพระอาจารย์ วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2558 วัดพระธรรมกายเทนเนสซี จัดปฏิบัติธรรม ภาคเช้า พระอาจารย์นำเจริญสมาธิภาวนา และกล่าวคำอาราธนาศีล ต่อด้วยกัลยาณมิตรบุญมา และกัลยาณมิตรสิงห์ ชัยสงคราม เป็นประธานนำสาธุชน กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สาธุชนร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม และตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ ภาคบ่าย เป็นพิธีอุทิศส่วนกุศล ให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรบุญมา และกัลยาณมิตรสิงห์ ชัยสงคราม เป็นประธานนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล สาธุชนน้อมถวายผ้าบังสุกุลและรับพร ต่อจากนั้นเป็นพิธีมุทิตาและขอขมาพระอาจารย์สวิน สุธาโพ เนื่องในวาระที่ท่านจะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ณวัดพระธรรมกายชิคาโก โดยมีกัลยาณมิตร ทวันรัตน์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำขอขมาต่อพระอาจารย์ จากนั้นกัลยาณมิตรแสงจันทร์ จารุสภา กัลยาณมิตรศรีวิไล อัมคา เป็นผู้แทนถวายพานธูปเทียนแพ กัลยาณมิตรวาสนา คำวงศา กัลยาณมิตรจันทนา พีซองเกอร์ เป็นผู้แทนถวายพานดอกไม้ ต่อด้วยการรับชมสื่อพิเศษจากพระอาจารย์สวิน สุธาโพ และสวดมนต์ทำวัดเย็นร่วมกัน วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2558 วัดพระธรรมกายเท็กซัส จัดงานบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และพิธีปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน พิธีภาคเช้าเริ่มด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ต่อด้วยพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีกัลยาณมิตร อรินรัชนี ใจปิ่น เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นทุกท่านร่วมกันน้อมนำภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ภาคบ่าย พระอาจารย์นำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจใสๆ ก่อนประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศล ให้แด่หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว พร้อมด้วยกัลยาณมิตร อัจฉริยา วอเตอร์ ได้ประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศล ให้แด่คุณพ่อ จอร์จ แมงเกอร์ วอเตอร์ ผู้ล่วงลับ สาธุชนร่วมกันถวายผ้าบังสุกุลจีวร กรวดน้ำ และรับพรจากคณะสงฆ์จากนั้นพระอาจารย์นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ก่อนร่วมกันออกเดินทางไปปล่อยปลา ณ ทะเลสาบเออร์ลิงตัน
วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2558 วัดพระธรรมกายฮ่องกงจัดงานบุญ ภายในงานภาคเช้าเริ่มด้วยการปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจใสๆ จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ ประธานพิธีตักบาตรคือกัลยาณมิตรแปรบานสดชื่น กัลยาณมิตรฉั่นยีนเถ่ง และกัลยาณมิตรสำลีนิยม ภาคสายเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ประธานกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรยนรดีศรีสวัสดิ์ กัลยาณมิตรแจ่งวันเลง และกัลยาณมิตรลาวันปัญโยทอง ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าเพื่อถวายอาคารบุญรักษา โดยมีกัลยาณมิตรนวลหงจังวาง กัลยาณมิตรกวานไวยเชิง และกัลยาณมิตรกมลพรจังวาง เป็นประธานกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม และรับฟังโอวาทจากพระอาจารย์ ก่อนร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ ด้วยการทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยความเบิกบานใจ วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2558 วัดภาวนาเกาลูนจัดพิธีถวายผ้าป่าสร้างอาคารบุญรักษา กิจกรรมภาคเช้าเริ่มด้วยพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยกัลยาณมิตรโสภาเดสันเทีย และกัลยาณมิตรอุทัยโภคทรัพย์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภาคสาย สาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรม ตามด้วยพิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคารบุญรักษา โดยมีกัลยาณมิตรเพลินจิตคูณศรี กัลยาณมิตรนวลแสนสำราญ และกัลยาณมิตรปัทมาคำสง เป็นประธานกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาบาลี ภาษาจีน และภาษาไทยตามลำดับ ต่อจากนั้นเป็นพิธีถวายกองทุนยานพาหนะแก้ว ประจำเดือนมีนาคม และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีกัลยาณมิตรลำพรวนพุทธรัตน์ และกัลยาณมิตรนิพาอินทรสูตรเป็นประธานกล่าวคำถวาย ภาคบ่าย คณะสงฆ์นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อทบทวนหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีผ่านช่อง DMC
วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2558 วัดพระธรรมกายเถาหยวน จัดงานบุญปล่อยปลา 666 กิโลกรัม กิจกรรมภาคเช้า เริ่มด้วยการปฏิบัติธรรม ตามด้วยพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรสุขเกษม กัลยาณมิตรไมตรีจิตสุพรรณานนท์ กัลยาณมิตรเจิงฉีหาน กัลยาณมิตรบุญเย็นญาณสิงห์ และพิธีถวายไทยธรรม ผู้นำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรรมชลี หญิง กัลยาณมิตรเด็กชายศิวกรสังเรือง และกัลยาณมิตรสุภาพรศรีวงศ์วรรณ เมื่อกล่าวจบ คณะประธานและเจ้าภาพ น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ต่อด้วยพิธีโปรยดอกดาวรวย และพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หลังจากนั้นทุกท่านร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะพระอาจารย์ ภาคบ่าย คณะพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนร่วมกันเดินทางไปปล่อยปลา ณ จูเหวยยูก่าง โดยมีพระอาจารย์ธนัท เชษฐธรรมโม ประธานสงฆ์นำสาธุชนอธิษฐานจิตปล่อยปลา ปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันด้วยความเบิกบานใจ